ความคิดสร้างสรรค์มันคือการที่เราเนี่ยมีความแตกต่าง นวัตกรรมมันจะไม่สามารถเกิดได้ถ้าไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์คนมีมานานแล้วมีตั้งแต่เกิดนะครับ มีตั้งแต่เกิดเลยเด็กทุกคนมีพวกเรานะมีนะที่นั่งนั่งกันอยู่ในมีทุกคน ระบบความคิดสร้างสรรค์ของเราโดนทำลายไปโดยระบบโรงเรียนอันนี้ไม่ได้โทษประเทศไทยนะมันเป็นมันเป็นทั้งโลกระบบโรงเรียนแบบเฮ้ย หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ตอบผิดโดนแน่ต้องตอบสองนะครับ ไอ้อย่างนี้นะมันบล็อกเลยมันบล็อกว่าอะไรเฮ้ยมันต้องต้องตอบให้ตรงเฉลย พอตอบให้ตรงเฉลยปั๊บเด็กก็จะโดนบล็อก แทนที่ครูจะมาบอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่าเท่าไหร่เอาง่ายๆมีเลขอะไร ที่มากกว่าหนึ่งบวกหนึ่งแค่นี้เด็กก็เริ่มมีคำตอบเป็นสามเป็นห้าเป็น สี่จุดห้า ว่าเป็นคำตอบต่างๆ ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์คืออะไรอย่าไปตอบ คำถามด้วยคำตอบ ให้ตอบคำถามด้วยคำถามคือถ้าเกิดว่าเราตอบคำถามด้วยคำถามเนี่ย มันจะเป็นการกระตุ้นให้เด็กเกิดความคิดสร้างสรรค์ครับ คนมีความคิดสร้างสรรค์ชอบทะเลาะครับ ชอบถกเถียง ชอบถกเถียงจริงๆ แต่เขาไม่ถกเถียงเพื่อเอาชนะไอ้นั่นน่ะไม่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์คนมีความสร้างสรรค์ชอบหยอดเข้าไปแล้วให้มันเถียงกันเถียงกันแล้วเขาก็เถียงกันเต็มที่เสร็จแล้วไงก็ก็ต่างคนก็ต่าง better ต่างคนก็ต่างดีขึ้นอ่ะต่างคนก็ต่างได้คิดอ่ะ พลังของความคิดสร้างสรรค์เนี่ย องค์ประกอบอันนึงคือความรู้นะครับ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยอย่างนี้เอาความคิดสร้างสรรค์เว้ยแม่งลาออกจากโรงเรียนนะไม่ทำอะไรแล้วนะตายนะครับ คุณต้องมีความรู้ฐานคุณออกจากโรงเรียนได้แต่คุณต้องอ่านไม่เลิกคุณต้องไม่ประมาทเลยคุณต้องยิ่งอ่านเยอะกว่าเขาคุณไม่ต้องมีดีกรีอะไรเลยแต่คุณอ่านเยอะกว่าเขาคุณต้องชนะเขา บ้านเมืองเราเนี่ยเข้าใจเรื่องความคิดสร้างสรรค์น้อยมากๆครับพูดเยอะเข้าใจน้อย Thailand สี่จุดศูนย์ เนี่ยบอกว่าอะไรเราต้องมีนวัตกรรมคำว่ามีนวัตกรรมเนี่ย ก็คือต้องเกิดจากความคิดสร้างสรรค์